สวัสดีค่ะวันนี้เรามาอยู่ที่สวนสัตว์กันนะคะ
ที่ไหนคะ
อะไรนะคะ
ที่ไหนคะ
ไม่รู้ค่ะ
ถามพ่อสิคะ
พ่อคะไม่ที่ไหนคะ
ยังไงคะทุกคน ที่นี่คือแหล่งไดโนเสาร์ค่ะ
อ๋อแหล่งไดโนเสาร์
ถ้าคนอยากจะรู้ก็มองไปทางนู้นเลยค่ะ Bonanza Exotic Park
ที่เห็นตัวเกียตรงไหนเลย
นั่นแหละครับ Park ที่มีอาร์เค Park
แม่คะพักสวยมากกว่าแม่คะไปกันค่ะ
ค่ะ
ตรงนี้ค่ะทุกคนเนี่ยค่ะ Bonanza Exotic Park
ไปกันค่ะทุกคน
ไป
ตอนนี้น้ำกำลังใส่เราตรงนี้ค่ะ
ใช่ เปียกเลยค่ะ ไปไหนแล้วลูก
ทุกคนไปทางนู้นทุกคน
เราจะพาไปดูไข่ไดโนเสาร์ค่ะ เราต้องเจ๊ต้องกินหน่อย
ลอดใต้ท้องไดโนเสาร์ค่ะ
มันมันไฟชนท้องนี่มันเนียนมากเลย
เฮ้ย
ไม่ใช่ของจริงนะคะ
ค่ะ
ของจริงสูญพันธุ์ไปแล้วค่ะไม่มีแล้วค่ะ
ค่ะ
หัวซิ่วหมดแล้วค่ะ
ค่ะ <laughs> แล้วก็ทำอะไรกันนั่งดีๆค่ะนั่งดีๆค่ะลูก
หนูจะไปรอดใต้ท้อง
นั่งดีๆ โผล่มาที่หัวไดโนเสาร์แล้วค่ะ
ว้าว
อย่าวางลูกเขาถ่ายรูปอยู่
โอ้ยรถ
ไปยัง แล้วก็ดูอันนี้ก่อนว้ายนี่ไดโนเสาร์อ้าปากใส่กัดแล้ว เหรอคะ
มีแล้วค่ะ
เหรอคะ
แต่ว่าไม่อยากค่ะกลัวค่ะนะกลัว
น่ากลัวเหรอคะ
ถือถ่ายรูปไปแล้วนะคะ
เอาไปค่ะไหนคะไข่ไดโนเสาร์คะ
นี่ค่ะ นี่เยอะมากเลยนะคะแต่แล้วนะคะ
ค่ะแล้วมันแตกออกมาเป็น
ไดโนเสาร์แต่ละพันธุ์ค่ะ อันนี้น่าจะเป็นทีเล็กนะคะ
ค่ะ ไปยังคะเดี๋ยวเราจะโผล่ไปที่สวนสัตว์ข้างในแล้วค่ะ อ่ะเข้าไปสิคะ เข้าไปค่ะ
ไปไดโนเสาร์
คืออะไรคะ ต้องให้ออกมาแล้วลูกอ่ะเดี๋ยวไปนู่นละ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่นู่นแล้วปิดก่อนแล้ว
อ่ะอ่ะอ่ะ stop กันค่ะ
ครับค่ะ
ถึงแล้วค่ะ
ที่นี่คือ
T H E
The
B O N A N C A
Bonanza
Bonanza The Bonanza E S O T
I
I C S O T ค่ะ
Exotic Park อ่ะ เนี่ย park ตรงเนี้ย
P A R K
Park ไงเมื่อกี้ Exotic Park The Bonanza Exotic Park
The Bonanza Exotic Plus
Park
ค่ะ
โอเคเดี๋ยวเราต้องไปไหนต่อคะ
เราไปถ่ายรูปกันดีกว่าค่ะ
โอ๊ย ลมแรงมากเลยค่ะ
ทุกคน
ถ่ายรูปอะไร
อ่ะเราต้องการเราไม่ยูทูบเบอร์เรา
ร้อนลูกถ่ายไม่ได้หรอก
อ่าเลย
หนึ่งสอง เอออาจับหมวกขึ้นนิดนึงโอเคเอาแมวออกร้อนลูก
นี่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 เออ
อ่ะหนึ่งสอง
ไปยูทูบเบอร์น้อย
ระวังรถ
ยูทูบเบอร์
เมื่อไหร่จะเข้า
นี่เราจะเข้าแล้วไหมยูทูบเบอร์
เราต้องไปเสียค่าเข้าก่อนนะคะ
ใช่ค่ะ
ไปดูสิคะว่า มาเสียเท่าไหร่
ไม่เสียค่ะเพราะว่า
กระเป๋าตังค์ค่ะ เข้าแถวค่ะต้องเข้าแถวค่ะใช่ค่ะ เราเข้าแถวนะคะ
เห็นด้วยค่ะ
ฮะ อ่ะเข้าแถวระวังเข้าแถวรอ อืมกันเตรียมจ่ายค่าเข้าค่ะ แก๊ส เดี๋ยวเข้าแถวเข้าแถวเดี๋ยวเข้าแถวเสร็จ เข้าแถวเนี่ยค่ะ เข้าไปดูราคาเฉยๆ
เด็กแปดสิบบาทผู้ใหญ่ร้อยห้าสิบบาท
ปิดก่อน
แต่ว่าพ่อแปดสิบบาทออกัสร้อยห้าสิบบาท
นะคะ
ตรงนี้ก็มีตรงนี้ก็มีที่บางร้าน
ผู้ใหญ่สาม
ตอนตอนตอนหนูมาตอนหนูมาเป็นไดโนเสาร์
ไม่นานโอเค
โอเคเราไปกันเราเดินทางไปกันอ่ะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่สวนสัตว์นะคะ ไป ไปแล้วไปแล้ว เราไปแลกก่อนค่ะเราค่อยไป เราไปดูสิคะใช่ค่ะไปแลกค่ะสามใบเลยค่ะ
แลกได้สามใบก็คือแลกได้สามสิ่งค่ะ นี่
ได้สามสิ่ง ได้สามสิ่งไปเลยเหรอคะ
ค่ะ ไปเลย
อะไรเหรอคะ
ไปดูสิคะไปดูสิแลกสามอันเลยค่ะ ให้ยื่นค่ะยื่นสิคะลูกยื่นสิยื่นยื่นสามเลยค่ะ ถือดีๆลูกถือดีๆ โอ้ไหนคะได้อะไรคะ อ่าเดี๋ยวเราไปให้อาหารกันนะคะ
จระเข้ จระเข้ไม่กินแครอท ทางนี้ทางนี้
มันจะกิน
มันเรียกแล้วนี่ไงนี่ นี่ไปพอแล้ว ตัวแคะตัวน้อย baby โอ้ยโอ้ย baby baby ครับ baby อิ่มแล้วครับ เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวก็มาเรียกอีกดูนะดูดูเจ้านี่เจ้าแสบเจ้าเสียบมันชื่อเจ้าเสียบมันกินตรงพื้นนั่นเห็นไหมไปอ่ะไปแล้วไปแล้วไปแล้วอ๋อกวาง มาต่อที่กวางโอ้โห
โอ้ยกลับไปปล่อย
โอ้กลัวกัดกลัวไงยังกลัวอยู่ไม่เป็นไร เขาชอบกินจากมือเขาชอบกินจากมือ เขาชอบกินจากมือ นี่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  เขาชอบกินจากมือกรุณากินแครอทอ่าเด็กเด็ก เด็ก เด็ก เด็กเด็กตัวโตเขาอยากกินตัวโตเขาอยากกิน พอแล้ว อย่าลืมแปรงฟันด้วยนะใช่ไหม ตัวโตเขาจะกินตลอดตัวเล็กเขาไม่ได้กินแล้ว
ว้าว
เขาชอบให้ตัวโตลูก
จะเอาเอามือหนี
ตอนนี้นะครับเรากำลังจะเดินทางไปที่ไหนกันต่อครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับน่าจะน่าจะนี่แหละครับที่นี่แหละครับ ที่อุยอุยอะครับ ที่นั่งเหรอครับ
ค่ะค่ะ
เอาไปทำกับข้าวได้ไหมครับแครอท ดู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 พยายามใช้แรงที่มีทั้งหมดกระโดดขึ้นไป
แรงที่เก็บที่กิน
เอ้ยอ้อมจะโอ้ยนี่นี่เอ้ย เออดินี่เออ เออให้เขาพยายามต่อไปนะครับไปก่อนนะครับ นกกระตั้วดำครับนกกระตั้วดำทางนู้นมีนกกระตั้วอะไรนะ นกกระตั้วเมเจอร์มิเชลเลอร์อยู่นู้นเลยจ้า โอ้ ชื่ออะไรครับ ชื่อแก้วอะไรครับ
อังกฤษเลยเหรอ
นกแก้ว
เขาชื่อเป็นอังกฤษนะ
อีเล็กตัสเป็นนกแก้วที่ชื่อว่าตัดตัด ว้ายงูอันนี้ของจริงอันนี้มีงูครับทุกคนไม่คาดฝันเลยครับงูจะมากินนกครับ ระวังนะมันจะไปกินนกนะครับ ไปแน่กินนกแน่ ดูว่านกจะทำยังไง
ดูตรงนี้ได้ไหมคะ
ได้ครับดูไกลๆครับ
จะดูตัวใหญ่ไง
ว้าย ว้าย เลื้อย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 ต่อไป คะนี่อะไรคะ
เหมือนเหมือนตัวนี้
ลิงรออีกงอลิง รออีกงอลิงครับ ลิงครับ นี่ใครครับ ลิง
ลิงน้อยลิงน้อยหางยาว
ลิงน้อยรู้จักโทรศัพท์ไหมลิงน้อยเนี่ยเขาเรียกว่าโทรศัพท์เนี่ยเขาเรียกว่าโทรศัพท์จากลิงน้อยลิงน้อย
เข้าใจ
ใจตกใจลิงน้อย
ไม่เขาหางยาวพ่อ
ลิงน้อยอ่ะ
แต่นี่มันจิ้งจก
เงียบ เงียบลิงน้อย
หน่อย ยิงน้อยกลัวแล้ว
เฮ้ย ลิงน้อย อ่ะ
มีลิงลิง
เฮ้ย มาเล็บทางตะวัง ลิงหายลิงหายเหมือนกันนี่โอ้ยลิงอยู่นู่น
ไหนอ่ะ
ลิงน้อยเอาโทรศัพท์เอาไหมอ่ะ
นั่นไง
เอาโทรศัพท์เอาไหมอ่ะไม่เอาใช่ไหมอ่ะ ไปเลี้ยวลิงโมเสสไปเลี้ยวบ๊ายบาย เสือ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 
พ่อ พ่อเสือกินเนื้อคน
จริงเหรอไปถามก่อน
จะไปใกล้ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวไปถามก่อน เสือครับเสือเสือกินอะไรครับ เสือกินอะไรครับ โอ้ดูมือเขาสิ โอ้โหโอ้โห มีฟันกี่ซี่ก็ไม่รู้เนี่ย อืม
ค่ะเราจะทำยิงอ่ะ
อ้าย
ก็ไม่น่ากลัวแล้วค่ะ
เฮ้ยโดนกัดนะ ระวังการกัดของพวกนี้มันจะน่ากลัว
ตอนนี้ไป
ที่นี่อะไรคะ
หนูจะโลโลค่ะ อร่อยมาก
อร่อยเลยเหรอคะ กินเห็ดเหรอคะเห็ดสี
เนี่ย
โอ้โหอะไรมันจะสวยขนาดนี้เห็ดสี เห็ดแดง เห็ดแดงจากทุกคน
ไปค่ะ
เห็ดแดง ตื้อดือชูกระดูชูดูชิกตรงนี้อย่าขึ้นไปนะทุกคนมันมีตู้ไฟเนี่ยเห็นไหมทุกคนเออเห็นไหมเนี่ยมันจะอันตรายนะ
โอเคค่ะเราลงไปค่ะ
ตรงนี้ค่ะ อ่าเราแค่มาขึ้นมาถึงแค่ตรงเห็ดตรงนี้นะคะทุกคน เข้าใจไหมคะทุกคน ครับผม
ถ้าใคร
ครับ ครับผมครับ
ถ้าใครอยากขึ้นไปข้างบนก็ขึ้นเองเลยนะคะ
โอเคครับ
คนมา
<laughs> เราเห็ดแล้วครับ อืม
แม่มันรีบ
บอกจะไม่ขึ้นไปอันตราย
ไม่ล่ะ
ไปยืนตรงนั้นแล้วหันหน้ามาหามาก่อน
ไม่ไม่บอกใจแล้ว
จูดูชิปกะดูชูดูชิปกะดูชูดูทำเอฟเฟกต์เองชูดูชิปกะดูเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ ทำเอฟเฟกต์เองด้วยนก ใช่
เข้าไปได้แต่เราไม่มี
เข้าไปได้อาหารเขาไม่ให้เขาบอกว่ามันอิ่มแล้ว
อาจารย์เขาบอกว่าเรากินวัว
เขาอิ่มแล้ว มันอิ่มแล้วเขาเลยเขาเลยไม่ได้ให้เมล็ดพืช ถอยมาลูกมันก็กินแครอทอยู่ ไป
ไม่กินแครอทกินแต่นี่มัน โอ้ my god โอ้ my god